เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อพวกไอเทมโดบนะฮะ อันนี้ก็ศึกประชันพลังไม่มีอะไรนะผ่านของโกคูมาละ เจอฟรอสอ๋อฟรีเซอร์
バレては仕方ないですね。
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมาสู้กับฟรีเซอร์
少し黙りましょうか。
อ๋อไอที่ที่มันร่วมมือกับฟรอสนะ
しまった。こっちだ。
ที่มันแกล้งไปร่วมมือกับฟรอส
しまった。
สู้กันเอง เอ้ย
やっうわっやっうんあだ
เฮ้ย
少し黙りましょうか。
โอ้ย รู้สึกว่าห้ามโดน Death Beam ปะไอ้ condition อะ
うわうわっうわっうわっやっ
มันห้ามพลาดเลยอะ
おやおや、
เฮ้ย
つまらないですね。
ทำอะไรอะโอ้ย
少し黙りましょうか。
มีแบบนี้ด้วย เนี่ย ห้ามโดน Death Beam ผมว่านะตะเกีย
少し黙りましょうか。
ไอ้
実力を出し切る。
ปัง
どうした？
少し黙りましょうか。少し黙りましょうか。
โอ้ย ผมว่าต้องอย่าโดน Death Beam มันอะถ้างั้น อ้าว อะไรอะ ชุดของโกฮังวัยหนุ่ม โอเค ทิปเล็กน้อยชาร์จพลังให้เต็มแล้วเข้าไปอัดรัวๆ โอเค ชาร์จพลังให้เต็มแล้วเข้าไปอัดรัวๆ โอเค get get เดี๋ยวลองใหม่
立ち上がった。
ご飯
แล้วยังไงนะ
大丈夫。まさか。
最初の攻撃を受けた時。
ま、あなたがそんなこと。
これでフリーザが味方。
อ๋อ ที่มันร่วมมือกับฟลอสไง เกือบลืมไปว่าตอนไหน อันนี้ tag team กับพิกโกโล แล้วก็สู้กับดิสโป
足手まといにはならないでくださいよ。
อย่าเข้ามาขัดแข้งขัดขานะครับ
分かっています。おい、ディスポ、
โอ๊ย
僕たちが相手だ。
調子に乗りやがって。二人まとめて俺が落としてやるぜ。
本気を出させてもらいますよ。
<laughs> โดนเวียงปุ๊บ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 ของจริงนี้มึงตกเวทีไปแล้ว
本気を出させてもらいますよ。
เออจริงด้วยแฮะ โดนโคตรฮา
どこを見ている。
โอ้ยเอ้ยอะไรอะอุ้ยมันเร็วมันมันซ้อนหลอก
しまった。
มันต้องกดโอ้ยเฮ้ย
すものめ。
อะตอนแรกนึกว่าดิสโปเป็นจิ้งจอกที่จริงเป็นกระต่าย <laughs> นึกว่าเป็นญาติท่านบิลเหอะ
ここまでやるとは。
ตอนสู้กับฟีดสเกลอนิเมะสู้กับแบบซื่อๆดิสโปสู้โกฮังไม่ได้เออนั่นดิอีดิสโปมันเร็วเฉยๆน่ารำคาญนี่ไงโดนฟรีเซอร์จัดการไปแล้วแล้วท็อปโปก็โกรธนะฮะไม่ต้องดูแล้วเนาะรู้เนื้อเรื่องกันหมดแล้วอ่านี่ไงเจอฮักไคอะ
貴様には敗北が
เอ๊ะ ทำไมอ่ะผมกดแล้วนะ
我らは何としても生き残る。
หรือว่าต้องตรงจังหวะ
破壊。
ที่ดิสท็อปโปร่างร่างอัลตร้าอีโก้
鍛え方が足らなかった。
ดูเหมือนจะยังฝึกไม่พอเลยนะฮักไคอัลตร้าอีโก้
本気を出させてもらいますよ。
เฮ้ยโอ้
すもろ。
กดไม่ทันโอ้ยผิดจังหวะ
すもろ。
โอ้ยโอ้ย
蹴散らしてくれ。
อะไรอะฟิงเกอร์เฟบอมเหรอเหมือนเลยอะฟิงเกอร์เฟบอม
本気を出させてもらいますよ。
こいつを食らえ。
เฮ้ยฮักใครโอ้ย
うすのろ。
โอ้ย
こいつを食らえ。
ถึงอ่ะใครอีกแล้ว โอ้ตายเลย จริงๆมันต้องเป็นเบจิต้าเจอป่ะ เออ เฮ้ยทำไมกดไม่ได้ล่ะ
私に我らは何としても生き残る。破壊。鍛え方が足らなかったようだな。
มันให้กดรัวเหรอ เอาอีกแล้ว
こっちから。
蹴散らしてくれる。
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
うすのろ。うすのろめ、まだだ。
โอ้ย ตี โอ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ มันใช้ท่าอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย แสดงว่าท็อปโปเป็นบอสของโกฮังใช่ไหม
うすのろめ。
蹴散らしてくれる。
เอาอีกแล้ว ฟิงเกอร์เฟบอม
しまった。
โอ้ย โอ้ย อะไรอะ ถ้าระเบิด
すのろ。すのろ。
ที่จริงมึงต้องเสียท่าอะไรนะ
こいつを食らえ。
อีกแล้วอาใคร
こうなったら破壊しきれんほどの技を食らわしてやる。
ถ้าเป็นแบบนี้รับมือ แม้ว่าฉันจะต้องสูญสลายก็ตาม
たとえそれで俺が消えたとしても構わん。
もう参ったわ。本気を出させてもらいますよ。
เอาไปกิน นี่นะนี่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 
消えさせなんてしません。勝つのは僕たちです。
ตูมตูมตูม รัชระเบิด ก้า เรียบ
スモロスモロ
มาสิ
ち
อีกแล้ว
ち
ไม่นะ โอ้ย
こいつを食らえ。
โอ้ย
スモロ
โอ้ย อีกนิดเดียว โอ้ย โอ้ยเฉียดฉิว เกมต่อสู้ถ้าเจอว่าดีๆ ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมสู้ด้วยแล้ว ไม่น่าเล่นไหว อีอี <laughs> เมื่อวานจีเลน วันนี้ท็อปโปโอดแท้ ใช่ใช่ อ่าอันนี้ไม่ได้ลดความยากเลยนะ เออดี เกือบแพ้เมื่อกี้ มันโกงมากเลย
トッポ
ท็อปโป
だいじゅういち宇宙と
จักรวาลที่สิบเอ็ด
時間。部舞台上に残っている人数が多い
จักรวาลที่เจ็ดเอ๊ะ
だいなな宇宙の皆様の勝利です。
เดี๋ยวนะ อันนี้คือปล่อยให้หมดเวลาเหรอ เดี๋ยว
何を驚いてやがる。貴様が言ったんだろうか。
แกบอกเองไม่ใช่เหรือว่าต้องชนะ นั่นสินะครับ
いつまでもふぬけているんならおい。
เดี๋ยวนะ
大丈夫です。
อ่ะ
行きましょう、ベジータさん。
อันนี้ที่คนล้อกันใช่ไหม
勝利を収めた大、そして。
เดี๋ยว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  อันนี้คือไม่ได้สู้กับจีนเลย เออใช่ มีคนแซวอยู่นะว่า แค่ปล่อยให้หมดเวลาก็ชนะ เออเชื่อ เออ ตลกดีว่ะ อ๋อ เออ มีแบบนี้ด้วย อ๋อ แล้วผมทำ What If เสร็จโดยไม่รู้ตัวเหรอ เออ ตลกดีว่ะ เออ เจ๋งดีเว้ย ก็มีคนบอกอยู่นะว่าแค่ไม่ต้องไปสู้กับจีเลนก็ได้แม่งหลบหลบไปมาก็ชนะแล้ว <laughs> ปล่อย อะไรเนี่ย เวลาหมดก็ชนะ โคตรฮา